พี่เจฟถามหน่อยเกี่ยวกับหนวดปลาช่อนค่ะ อันนี้เขาถามมาว่าของเขาเนี่ยหนวดมันหายไปข้างหนึ่งพี่เจฟตั้งแต่ตอนที่ซื้อมาแล้ว มันจะเป็นอะไรไหมแล้วก็มันจะสามารถงอกออกมาได้ไหมคะ
ความคิดส่วนตัวนะครับไม่น่าเป็นเพราะว่ามันยังเหลืออีกข้างหนึ่งแล้วสามารถงอกออกมาได้ไหมถ้าผมคิดว่ามันเป็นตั้งแต่เกิดอ่าไม่ได้ไม่งอกละแต่ถ้ามันเพิ่งขาด อาจจะงอกได้ต้องดูว่ามันเป็นตั้งแต่กำเนิดหรือว่ามันเพิ่งเป็น
อืม
อย่างตัวคดเนี่ยถ้าเป็นตั้งแต่กำเนิดไม่หายไง
เออ
แต่ถ้าปกติแล้วคดหาย
เพราะว่ามีคนบอกว่ามีของเขาเป็นปลาตัวคดตั้งแต่ได้มาตั้งแต่แรกเลย
ใช่ อ่าฮะ
จนทุกวันนี้ก็ยังคดอยู่แต่เขาก็รู้สึกว่าเออก็ไม่เป็นไรหรอกก็แปลกใหม่ดีก็ปล่อยไป
อ่ะ
แต่คือไม่หาย
ถ้าคดตั้งแต่กำเนิดไม่หายแต่ถ้าคดเพิ่งคดมีโอกาสหาย
อืม ก็ feel เดียวกับหนวดเลยที่หายไปข้างหนึ่ง
ใช่อยู่แล้วครับนั่นคือธรรมชาติครับ
แต่มีอีกข้างคิดว่าไม่น่าเป็นปัญหากับเขาเท่าไหร่
ไม่ไม่เป็นปัญหาครับหรือมีปัญหาฮะมีปัญหาไหม หนวดหายข้างหนึ่งมีปัญหาไหมไม่ตอบอ่ะ
<laughs>